สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวโปเกมอนนะครับ อันนี้มาตั้งโชว์ นี่ครับ เราจะมารีวิวนี่กันเดี๋ยวนะ การ์ดโปเกมอนนะครับเดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะฮะ ไม่ต้องสงสัยนะครับ หน้าปกผมอ่ะผมเปลี่ยนแล้วครับ เป็นรูปกันดั้ม เดี๋ยวนะ โปเกมอนมันกวนไหม ไม่กวนนะ โอเคมา ตัวแรกนะครับ เมกาบาชโม เอ้ยลืมไปนี่ เออ ผมมีแพ็คตัวนี้นะ ตัวแรกเอาไปแล้วนะเมกาบาชโม ตัวที่สอง มิวทูเฮ้ย หน้าเมกาวายเห็นไหมครับ มันเขียนหน้าวายไว้ เนี่ยมิวเมกามิวทูวาย ต้องวางดีๆ อุปกรณ์ของเราก็มีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อืมสเก็ตบอร์ดเหมือนเดิมครับ ตัวนี้มันสู้กับตัวกวางแอนะมันชื่อตัวอะไรนะ ถ้าทุกคนรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับไปตัวเนี้ย อ่า นี่ตัวนี้ทีเด็ดทีเด็ด อุ๊ยอุ๊ยติดติด ไม่กล้าชั่วโมงโอเคไม่ติดละ ผมรับนอกแป๊บนึง โอเค อันนี้มันวิวัฒนาการมาจากตัวตะกแตนนะครับ แต่อันนี้มันเมกาแล้ว เมกาอะไรไม่รู้อ่ะ ฮะ นี่เมกาอะไรไม่รู้อ่ะ นะ แต่เนี่ยรู้จริงๆเมกากิลาดอส อืม อ่าอันนี้เมกาอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้เมกาลูคาริโอ อันนี้ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้หมดเลย ไม่รู้ เดเดนนี้ ของตัวนี้ครับ ไม่รู้ครับ นี่ครับก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้เฮ้ย เพน เพนกอลัสนี่เพนกอลัสนี่ได้แล้วไอ้ตัวหนึ่ง นี่ไม่รู้นะแต่มันมีเพื่อนเป็นตัวดำ อันนี้เป็นตัวผู้หญิงนะ อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้วิวัฒนาการมาจากไอ้นี่ฮาริมารอน ออนแบ็ก อุ้ยผิดอีกละ อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่รู้แต่ที่รู้ๆมันวิวัฒนาการมาจากตัวอ้วนๆเมื่อกี้ ไอ้ตัวนี้มันคือตัวดาบนะฮะอย่างนี้มันวิวัฒนาการร่างอเมริกาเนี่ยดูดูดูทุกตัวจะมีนะครับ นี่นี่นี่ตัวนี้ก็มีนะครับตัวนี้ที่ทีเด็ดครับตัวนี้ทีเด็ด ปิกาจู ฮาริมอลอน ตัวนี้ครับเป็นตัวที่หลายๆคนชอบเอ้ยไม่ใช่ดิเรียกว่า หนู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 นะครับน่าจะชอบนะแล้วผู้หญิงก็ด้วย อือหือลงไป ตัวนี้นะฮะ นิวเฟีย เนี่ยนิวเฟีย นี่นี่นี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่เลย โน่นโน่นโน่นนิวเฟีย โอเค วันนี้ไทเลน่านะครับ ตัวนี้มันก็วิวัฒนาการมานะครับ โอเคจบแล้วสำหรับเรื่องโปเกมอนนะครับ ก็มีไว้สำหรับแค่นี้นะครับ อืม เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงไม่ต้องตั้งแบบนี้เดี๋ยวตั้งแบบนี้ แป๊บนึง เก็บก่อนเขาตัด โอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องโปเกมอน นี่ครับจบไปแล้วนะครับ สงสัยไหมครับทำไมผมต้องเอาเมกาบาจโมขึ้นนะครับมันมันเป็นตัวที่ผมชอบมาก งั้นสำหรับวันนี้เราขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เย้ สูงที่ลิซาดอน